โอมชานติวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน มายาสาปแช่งลูกมาถึงครึ่งหนึ่งของวงจร พ่อเดี๋ยวนี้ได้มาที่จะเอาการสาปแช่งออกไปแล้วให้มรดกกับลูก ให้ทำตามสีหมัดแล้วลูกจะเป็นผู้ที่มีค่าต่อมรดก คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือนัยยะสำคัญที่แท้จริงที่ลูกๆมีความเข้าใจในการอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ คำตอบการตายกับโลกเก่าแล้วมาเป็นของพ่อนั่นก็คือการตายขณะมีชีวิต คือการอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ลืมรองเท้าเก่าๆจงปราศจากร่างเหมือนกับพ่อและจดจำท่าน นี่คือนัยยะสำคัญที่แท้จริงในการอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้จดจำพ่อแล้วทำตามสีหมัดของพ่ออย่างเต็มที่ แล้วจงได้รับการปลดปล่อยออกจากการสาปแช่งของมายา จุดที่สองให้ละเลิกสำนึกร่างกายของลูกแล้วจงปราศจากร่าง จงเอาการติดยึดของลูกออกจากโลกเก่า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่าง สละละทิ้งอย่างสมบูรณ์เหมือนกับพ่อแล้วให้ความรู้สึกของของการเป็นของกันและกันกับ ทุกๆคนด้วย ใจกว้างของลูก ขอให้ลูกเป็นผู้ที่ละทิ้งได้อย่างสมบูรณ์เหมือนกับพ่อแล้วให้ความรู้สึกของการเป็นของกันและกันกับทุกๆคนด้วยหัวใจที่กว้างใหญ่ของลูก การละทิ้งที่สมบูรณ์นั้นคือการละทิ้งความคิดธรรมชาติสันสกา ธรรมชาตินั้นเป็นเหมือนกับของพ่อ ธรรมชาติของพ่อก็เป็นธรรมชาติของลูก ให้มีสันสกาอย่างเดียวกันกับของพ่อ การมีความรักความเมตตาใจกว้างนั้นคือการรู้ว่ามีหัวใจที่กว้างใหญ่ หัวใจที่ใหญ่ของลูกจะทำให้ทุกๆคนรู้สึก ว่าพวกเขานั้นเป็นของลูก หัวใจที่ใหญ่นั้นจะได้รับพรด้วยความสำเร็จในร่างกายจิตใจทรัพย์และความสัมพันธ์ ผู้ที่มีหัวใจเล็กๆจะต้องทำงานหนักและพวกเขาก็จะมีประสบการณ์กับความสำเร็จน้อย ผู้ที่มีหัวใจที่ใหญ่และหัวใจที่กว้างจะทัดเทียมอยู่กับพ่อ แล้วพระเจ้าก็จะยินดีอยู่กับพวกเขา คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่แข็งแรงและเป็นผู้ใหญ่ ให้พิจารณาข้อสอบว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีและคงอยู่อย่างมีความสุข เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่แข็งแรงและเป็นผู้ใหญ่ให้พิจารณาข้อสอบว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีและคงอยู่อย่างมีความสุขอัจฉะโอมชานติ